วิถีชีวิตคนเราจะเก่งแค่ไหน ก็เดินได้ทีละก้าว จะฉลาดแค่ไหน ก็กินข้าวได้ทีละคำ จะปราดเปรื่องแค่ไหน ก็ใช้ชีวิตได้ทีละวัน อดทน ดอกไม้ไม่ได้งามแค่วันเดียว เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน ข้าวยางที่ราบสูง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวชีวิตของเกษตรกรท่านหนึ่งครับที่ในอดีตนั้นเขาเคยมีอาชีพเป็นหนุ่มรับจ้างขับรถเครนในกรุงเทพมหานครนานกว่า สิบห้า ปี แต่ในปัจจุบันนี้เขาได้ประสบความสำเร็จกับการทำนาข้าวและสวนยางพาราด้วยแนวทางเกษตรดินดีจนทำให้คุณภาพชีวิตของเขาตอนนี้ถูกเปลี่ยนด้วยดินที่ดีครับรายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ
หลายครั้งที่ชีวิตคนเราต้องพบเจอขวากหนามอุปสรรคต่างๆมากมายหลายครั้งหลายครา กว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนามาครอบครอง บางคนขอยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ บางคนหมดกำลังใจ ท้อแท้สิ้นหวัง ไร้กำลังจะสู้ต่อ หากเปรียบสิ่งที่เราปรารถนาเป็นดั่งผีเสื้อตัวนี้ หลายครั้งที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการวิ่งไล่จับมัน บางครั้งจับได้มันก็บอบช้ำไปซะแล้วแต่หากเราลองทำจิตใจให้นิ่ง เหมือนดั่งดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอม ต่อให้เป็นดอกหญ้าที่ไร้ราคา สุดท้ายผีเสื้อผู้เป็นราชินีแห่งแมลงที่แสนงดงามนี้ ก็จะโบยบินมาเกาะที่ตัวเราเอง เหมือนดังเช่นเกษตรกรท่านนี้ชูชาติบอกคาวีวัย ห้าสิบแปด ปีผู้นี้กำลังเฝ้ามองนาข้าวที่กำลังเขียวขจีของเขากว่า ยี่สิบสอง ไร่ ด้วยความปลาบปลื้มใจ เพราะเป็นนาข้าวเกษตรดินดี ให้ผลตอบแทนแก่เขากว่า สอง เท่า แต่กว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับอาชีพเกษตรกร เขาต้องไปวิ่งไล่จับผีเสื้อในเมืองหลวง ต้องรับจ้างขับรถเครนในกรุงเทพมหานครนานกว่า สิบห้า ปี
หลังจากที่พี่เรียนจบครับพี่เริ่มต้นกับอาชีพพี่ทำอะไร
ขับเครนครับ
ขับรถเครนรถยกคันใหญ่ๆเนี่ยนะ
ครับขับรถเครน รถยกคันใหญ่ๆนะครับ พอ ขับรถเครนมา สิบ สิบห้าปี
ขับที่ไหนพี่
กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพสิบห้าปี
กรุงเทพ ครับผมสิบห้าปี ก็ ออกจากพ่อแม่ไปคือ จะช่วยพ่อแม่ทำ หาเงินนี่แหละครับ
อืม
คือทั้งน้องๆก็หลายคน น้องก็หกคนแล้วก็เลยอยาก
อ๋อพี่มีพี่น้องมีน้องอีกหกคน
ครับ
พี่เป็นคนโต
คนโต
อืม
เป็นคนโตก็ ตอนนั้นน้องก็ยังเรียนอยู่พ่อแม่ก็ทำไร่อ้อยบางทีก็
อืม
ขาดทุนบางทีก็นั่นคือ อ้อยช่วงนั้นมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างไงไม่รู้ก็เลยเข้ากรุงเทพ
อืม
เข้ากรุงเทพไปมันก็ไม่เป็นผลสำเร็จก็ กลับมาช่วยพ่อแม่เหมือนเดิม
อืมกรุงเทพเขาให้ค่าจ้างพี่เท่าไหร่ขับรถเคน
กลับมา เดือนละสี่พันกว่าบาทเขาให้เป็นเดือน
ก็ไม่พอใช้
ไม่พอ ไหนๆเราก็จะส่งน้องอีกค่ากินค่าอยู่อีก
อืม
มันก็ไม่ค่อยพอก็เลยคิดแล้วก็กลับมาช่วยพ่อแม่ทำดีกว่า เพราะว่าอยู่กับเขามันลำบากใจมันอยู่
อืม มันอึดอัด
อ่า
มันเหมือนไม่ใช่บ้านเรา
ครับมันอยู่ใต้ข้อบังคับของเขาอะ
อืม
เขาใช้เราก็เราต้องทำ เราก็จะหยุดก็ไม่ได้ ก็เลย คิด กลับมาช่วยพ่อแม่ดีกว่า
กลับมาช่วยทำอะไรครับ
ทำไร่เหมือนเดิมฮะ
อืม
ช่วงนั้นก็ทำ ทำทั้งอ้อยแล้วก็กล้วยไข่ด้วยช่วงนั้นทำ
อืม แล้วเป็นไง
ก็
ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นมันใช้แต่พวกเคมีพวกอะไรเงี้ยก็ไม่ไหว ก็เลย
อืม
คิดจะไปหางานใหม่อีกกลับมาหางานใหม่ มาทำงานอีก ก็ ล้มเหลวเหมือนเดิมก็กลับไปช่วยพ่อแม่ก็
อืม
ช่วยพ่อแม่แล้วกันนี้ก็ แต่งงานอยู่ที่พานกระต่ายก็ที่กำแพงเพชรนั่นแหละก็ อยู่ด้วยกันก็มีลูกด้วยกันสองคน
อืม
ก็ชีวิตครอบครัวก็รุ่มรุ่มดอนดอนเนาะทำนา
เพราะมันความยากจนด้วย
ฮะรุ่มดอนดอนก็ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันกับแฟนกันเลยเลิกกัน
แยกทาง
แยกทางกัน แยกทางกันคราวนี้ก็ หันมา ขับรถอีกเหมือนเดิมขับรถสิบล้อคันนี้ มาขับรถสิบล้อรถบรรทุก
อืม
ขับได้อยู่ประมาณสักห้าหกปีนี่แหละ
อืม
ก็ มาเจอแฟนคนนี้
อืม
มาเจอแฟนคนนี้ก็เลยเลิกขับรถก็แต่งงานกับเขานี่ กับแฟนคนนี้
เอาเลิกขับรถแล้วพี่ทำอะไรต่อ
ก็พอแต่งงานเขาแล้วก็กลับมา ทำนาที่นี่แหละครับ
นาที่นี่
ทำ ครับ
นาผืนที่อยู่ข้างหน้าเรานี่เลยป่ะครับ
นาผืนนี่แหละครับผมทางหน้าเรานี่แหละครับที่นี่เลยก็มาทำ
อืม
กับเขาตั้งแต่ ปี สาม สามเก้า
อืม
ครับก็ตั้งแต่นั้นมาก็ทำมาก็ใช้แต่เคมีนาก็ไม่ค่อยได้ ก็ได้ก็ ปีละสี่ เกวียน
กี่ไร่ครับพี่ได้สี่เกวียน
ยี่สิบสองไร่
ยี่สิบสองไร่
ครับมันไม่มันใช้เคมีมันไม่คุ้มมันงามแป๊บเดียว มันงามขึ้นออกแป๊บเดียว แล้วก็ เป็นหนี้เป็นสินต้องไปกู้ธกส
อืม
ไปกู้ธกสมาคราวนี้ โอ้เป็นหนี้เขาหลาย
อืม
เกือบ เกือบสองแสน
อืม
ครับ
ถือว่าเยอะ
ครับก็โอ้โหเราทำไงนะเราถึงจะมี หาวิธีทำอย่างอื่นดีกว่ามั้งวะ
อืม
คราวนี้มาได้ยิน มาได้ยิน เขาประกาศว่ามีปุ๋ยอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีก็ลองมาหมดเอามาลองใช้ดูหมดมันก็ไม่ได้ผล
อืม อืม
ก็ได้ผลแป๊บๆเดียวเหมือนกัน
เมื่อเขาได้กลับมาทำการเกษตรอีกครั้ง คราวนี้เขาได้ใช้แนวทางเกษตรดินดีกับแปลงนากว่า ยี่สิบสอง ไร่ทันที ไม่นานสิ่งที่สร้างความประหลาดใจ นั่นก็คือมูลของไส้เดือนที่ขึ้นอยู่บริเวณกอข้าวจำนวนมาก ดินก็หล่มมากขึ้น สุดท้ายนาข้าวจากเกษตรดินดีนี้ ก็ให้ผลผลิตกับเขาเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า เมื่อก่อนพ่อแม่ฉันยากจนคนแค้นแสนรำเค็ญ เช้าเย็น ต้องออกไปทำสวน ท่านพร่ำสอนจงเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีเคมีลวงตานำพาแต่ความยากจน จะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จะกลับไปเฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจะแม่จ๋าลูกขอตอบแทนพระคุณ ปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทมตรอมตรมจากสารเคมีจะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี เพราะดินที่ดีนั้นให้ ให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้นให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืน ตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง
เรื่องราวของเกษตรกรท่านนี้ยังไม่จบ เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อได้ในรายการ ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน ข้าวยางที่ราบสูงได้ในตอนต่อไป